สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กับผมนะครับ Jashin วันนี้ผมจะมาพากย์ replay นะครับ เกมที่ผมเล่น The Nurse นะครับฆาตกรที่ทุกคน หรือผู้เล่น Dead by หลายๆคนไม่อยากเจอนะครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับตอนนี้เราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ map ตอกแรมคินนะครับ ซึ่ง อันดับแรกนะครับผมก็ทำการ บิงหาเซอร์นะครับผม นะครับตอนนี้เราถ้าเจอเซอร์ทั้งสองคนนะครับโอ้โหทั้ง เอด้ากับเมกโทมัสนะครับตอนนี้ดอกแรกไปที่เมกโทมัสนะครับ โชว์ฉากตึงๆไปนะครับความจริงผมก็ไม่ได้เล่น Nurse ตึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็พอเล่นได้นะครับเนี่ยขนาดจังหวะนี้ผมยังหลงเลย ฟาดไม้ไปหนึ่ง อาจจะพลาดกลางๆหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้เคกไปอีกหนึ่งดอกครับกับเมกโทมัสแวะกระทืบเครื่องกลัวมีคนมาปั่นนะครับ <laughs> ก็ต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ก่อนนะครับถ้าผมภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคลิปภาคคลิปแรกในชีวิตเลยนะครับ ก็จะตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> ไม่หน่อยเยอะเลย <laughs> แต่ตอนนี้แขวนไปหนึ่งทีครับ บิงหาเซอร์ต่อนะครับผม โอ้จังหวะนี้ครับเซอร์ปั่นเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องหนึ่งคนหนึ่งเครื่องตาม step Dead by Daylight นะครับ และเหมือนฉากนี้จะมีคนโดดลงมาเจอเอด้านะครับ ฉากนี้เอายังไงบิงฟันหนึ่งทีครับโชว์คมไปหนึ่งดอก เชือขอกไปหนึ่งดมเอายังไงทีนี้จังหวะนี้บิงติดครับ พลาดเฉยหน้าแตก โชว์ตึงสักหน่อยแต่โชว์หน้าแตกหนึ่งดอกครับเอาละครับจังหวะนี้ เหมือนเขาจะไปช่วยเพื่อนบิงฟันหนึ่งดอก จะว่าโซนก็ไม่เชิงนะครับ เฝ้าเลยดีกว่าถ้าอย่างนี้ ครับจังหวะนี้มีคนช่วยเมกโทมัสแล้วนะครับผมก็ทำการบิงตามหาเหมือนจะเจอน้อง เคสเดนสัน เคกไปหนึ่งดอกและเหมือนนางจะวิ่งขึ้นบ้านหรือวน น่าจะวนไม้โอเคจังหวะนี้วนไม้นะครับ นี่โดนไปอีกหนึ่งเคโชว์ตึงถึงเพี้ยเพี้ยเลยเหมือนหนังยางเลยอะครับ ควรจับตาดูจังหวะนี้ดีๆนะครับจะเกิดเหตุการณ์คนหายคาหลังเลย ผมตึงขนาดนั้นเลยครับเนี่ย เอาละครับจังหวะนี้ Nurse Calling ทำงาน perk ของ The Nurse ของเราเหมือนจะมีคนวิ่งขึ้นบ้านแล้วผมยิงดักบิงฟืนวืดไปหนึ่งดอก ลิ้นพันเลยทีเดียวเชียว นะครับเอายังไงทีนี้ เอายังไงครับทีนี้ วนหรือไม่วนนะครับ เอาหลงเลย ผมหลงจังหวะนี้ผมหลงจริงนะครับไม่ได้มุก อ้าวแต่น้องเมกโทมัสเหมือนจังหวะนี้จะวนที่รถต่อ อุ้ยฟันวืดหนึ่งดอก ว่าจะโชว์เท่โชว์โง่อีกแล้ว และจังหวะนี้ผมหลงจริงครับคุณผู้ชม เอายังไงอ้าวแวะกระทืบเครื่อง แล้วค่อยตามล่าน้องเมกของเราต่อ ดูเหมือนวิ่งไปที่บ้านวิ่งฉีกหลอกหนึ่ง step พลังวิ่ง3ที add-on ที่ผมชอบมากถึงคนอื่นจะไม่ชอบเพราะว่ามันทำให้มึนนานนะครับ แล้วจะทำให้หลงแต่จังหวะนี้บิงเคกหนึ่งดอกอย่างแม่นเลยทีเดียว จับแขวนตาม step อุ้ย เจอน้องเอด้าของเราครับ เหมือนจะวิ่งขึ้นบ้าน เอาแล้วจังหวะนี้ผมงงผมไม่ตีด้วย พลาดเลย นะครับน้องเอด้าจังหวะนี้วิ่งวนเหมือนจะถอกผมใส่เคกไปหนึ่งดอกได้ทันทีและจังหวะนี้ผมคิดว่าเขาวิ่งเข้าไม้ โง่จริงๆและฉากนี้ผมเดินมามั่วๆแต่ก็เจอน้องเมกของเรานะครับแต่อย่าหาว่าพี่ซ้ำเลยเจอก็ให้พี่เคกเถอะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกภูมิใจมากที่โซนเกมตึงมากจังหวะนี้เหมือนน้องจะวิ่ง เอายังไงทำไมวิ่ง moonwalk เอา ชักปลั๊กกันเลยทีเดียว What? งงเลยดิครับอันนี้คือยืนงงเลยนะครับเนี่ย <laughs> งงเลยชักปลั๊กทำไม แต่จังหวะนี้ไล่น้องฝืงหมินต่อครับสุดที่รักโลลิของเกมนี้วิ่งติดอีกหนึ่งดอก เอ้ยวิ่งติดครับ ดูเหมือนน้องจะวิ่ง ไปไหนวิ่งไปไหนวน จะวนไปไหนไม่มีไม้นะน้องตรงนั้น เอายังไง และจังหวะนี้วิ่งติดเคไปหนึ่งดอก มันๆเลยทีเดียว เอายังไงครับเกมเล่นยากแล้ว3เครื่องกับคนชักปลั๊ก2คน จะเอายังไงทีนี้ เอ้ยนี่มีการรอผมบิงด้วย นี่เคกไปอีกหนึ่งทีครับแขวนอีกลาย โอ้แล้วจังหวะนี้เดินมามั่วๆครับแต่ดันเจอน้องเอด้า แล้วเอายังไง เหมือนเขาจะมอบผมเลยวิ่งผ่านเขา3ที เพื่อเป็นสิริมงคล และลังเลว่าจะแขวนดีไหมแต่แขวนดีกว่าครับคำว่า killer ไม่มีคำว่าใจดีในจิตใจ แขวนไปตาม step เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สำหรับช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม